สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์@มีดี16
ปรับ100,000คุก1 ปีรอลงอาญา2 ปีไม่มีการใส่กุญแจมือไม่มีการ เข้าคุกอะไรต่างๆนะเขาเสริมให้เรา เขาเสริมเพิ่ม จะไปร้องไห้ทำไมไม่เสียใจอะไรนะไม่มีอะไร ก็ศาลพิพากษาก็รอการลงโทษก็จ่ายค่าปรับจะไปร้องทำไมล่ะ ร้องเพื่ออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเสียใจแล้วขนาดนั้นก็เราศาลจำคุกก็จำคุกไปคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คดีแบบ ฆ่าคนตายอะไรไปอย่างโดนประหารชีวิตที่ไหนล่ะ ไม่มีจะไปร้องทำไมอ่ะ
ทนายเดชาต้องอุทธรณ์ อาจารย์น็อตไม่รอให้จำเลยอุทธรณ์นะครับตอนนี้อาจารย์น็อตให้ลูกศิษย์ที่ขึ้นไปเนี่ยทำเรื่องขอคัดคำพิพากษานะครับและอาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ก่อนนะครับอาจารย์น็อตจะชิงอุทธรณ์ก่อน โจทก์และจำเลยสามารถอุทธรณ์ได้ทั้งคู่อาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ ในเรื่องขอให้ศาล พิจารณาในเรื่องของการรอลงอาญา นะครับด้วยจำเลยก็คือทนายเดชาเองเนี่ยมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีจบเนติบัณฑิตแล้วก็เป็นทนายระดับประเทศนะครับเพราะนั้นไม่มีเหตุอันให้รอลงอาญาอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่อาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ ประเด็นที่สองก็คือจะคัด คำพิพากษาเพื่อไปใช้ ใน คดีมัญญาทนายนะครับ
ภายหลังจากที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีที่รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์อ๊อดอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นโจทก์ฟ้องนายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายคลายทุกข์ซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 และมาตรา 393 ฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณาโดยศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก1 ปีปรับ 100,000 บาทส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญา ซึ่งคดีนี้ก็เริ่มขึ้นมาจากที่ทางอาจารย์อ๊อดทะเลาะกับทางพี่หนุ่มกรรชัยมีเรื่องไม่เข้าใจกันตั้งแต่ปี 2565 แต่ว่าตอนนี้อาจารย์อ๊อดกับพี่หนุ่มกรรชัยก็รักกันโทรศัพท์คุยกันตลอดแต่ในห้วงเวลานั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็ฟ้องอาจารย์อ๊อดเป็นคดีที่ศาลกรุงเทพใต้และศาลประทับรับฟ้องมีมูลหลังจากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็โพสต์ใน Facebook บอกว่าหลังจากที่ผมมีปัญหากับอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์คนนี้แซะผมมาเป็นปีบัดนี้ศาลมีคำสั่งมีมูลประทับรับฟ้องแล้วซึ่งได้รายงานให้กับ FC ทราบซึ่งหลังจากพี่หนุ่มกรรชัยโพสต์เรื่องคดีว่ามีคดีความกับอาจารย์คนหนึ่งประมาณช่วงเช้าอาจารย์อ๊อดก็โพสต์ตอบโต้ทันทีว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารซึ่งตอนนั้นหากมองในมุมของวิญญูชนก็ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยหมายถึงใครหรืออาจารย์อ๊อดหมายถึงใคร แต่ในช่วงบ่ายสื่อก็รายงานว่าที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดหมายถึงอาจารย์อ๊อดแต่พอมาถึงตอนเช้าทนายเดชาก็ได้ทำการไลฟ์สดเรื่องของคดีระหว่างอาจารย์อ๊อดกับพี่หนุ่มกรรชัยโดยไม่เอ่ยชื่อและเป็นที่มาของคดีนี้ซึ่งมีข้อความหมิ่นประมาทซึ่งเป็นคำหยาบคายมีการใช้คำรุนแรงที่ทำให้รู้สึกว่าตนเองเสียหายโดยอาจารย์อ๊อดจึงฟ้องเป็นคดีอาญาซึ่งฟ้องไปเมื่อปี 2566 แต่ก่อนที่อาจารย์อ๊อดจะฟ้องคดีนี้ทนายเดชาได้ฟ้องอาจารย์อ๊อดซึ่งได้ฟ้องมาก่อน 4 คดีรวดข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลแขวงมีนบุรีและศาลแขวงดอนเมืองซึ่งอาจารย์อ๊อดณห้วงเวลานั้นก็กลัวเพราะตนเองจบเคมีไม่ได้จบกฎหมายก็พยายามติดต่อนายศิระเจนจาคะให้ช่วยเคลียร์กับทนายเดชาแต่ปรากฏว่านายศิระก็เอาคลิปเสียงไปให้เพจอวตารปล่อยว่าจะมีคนมาขอเคลียร์และไปทำการไลฟ์สดตอนนั้นจึงรู้สึกเจ็บช้ำจนตั้งใจสู้จนในที่สุด4คดีนั้นตนเองชนะซึ่งตอนไปฟังคำพิพากษาตนเองก็มีอารมณ์อีกแบบหนึ่งจึงตั้งใจว่าอยากจะให้ทนายเดชาได้รับอารมณ์แบบนั้นบ้างจึงเป็นที่มาของการฟ้องในครั้งนี้แบบเป็นเรื่องเป็นราวส่วนประเด็นเรื่องของการอุทธรณ์ที่จำเลยเขาต้องการอุทธรณ์อยู่แล้วด้านอาจารย์อ๊อดจะไม่รอให้จำเลยอุทธรณ์ตอนนี้อาจารย์อ๊อดให้ลูกศิษย์ขึ้นไปทำเรื่องขอคัดคำพิพากษาและอาจารย์อ๊อดจะชิงอุทธรณ์ก่อนขอให้ศาลพิจารณาเรื่องการรอลงอาญาเนื่องจากจำเลยคือทนายเดชามีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีจบเนติบัณฑิตและเป็นทนายระดับประเทศเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุอันใดให้รอลงอาญา
จะอุทธรณ์ ในเรื่องขอให้ศาล พิจารณาในเรื่องของการรอลงอาญา หลังจากที่ผมมีปัญหากับอาจารย์คนหนึ่งนะครับ อาจารย์คนนี้แซะผมมาเป็นปีนะฮะก็แกก็เล่าให้ฟังบัดนี้ศาลมีคำสั่งมีมูลประทับรับฟ้องแล้วอะไรเงี้ยแกก็รายงานให้กับ FC แกทราบ นะครับหลังจากที่พี่หนุ่มโพสต์เรื่องคดีว่ามีคดีความกับอาจารย์คนหนึ่ง นะฮะประมาณช่วงเช้าอาจารย์อ๊อดก็โพสต์ตอบโต้ทันทีนะครับว่าเป็นอาจารย์อ๊อด นะครับว่าสวัสดีครับอาจารย์อ๊อดเองนะฮะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นถ้ามองในมุมของวิญญูชนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าพี่หนุ่มหมายถึงใครอาจารย์อ๊อดหมายถึงใครนะครับแต่หลังจากนั้นเวลาสักประมาณบ่ายแก่ๆจนถึงช่วง5 โมง 6 โมงนะครับสื่อก็รายงานนะครับว่าที่พี่หนุ่มพูดถึงนั้นหมายถึงอาจารย์อ๊อด แล้วก็พี่หนุ่มเองก็มีปัญหากับอาจารย์มหาลัยคนเดียวนะช่วงเวลานั้นปัจจุบันรักกันแล้วนะครับ คล้อยหลังไป วันรุ่งขึ้นนะครับทนายเดชาก็ไลฟ์สดตามสไตล์แกนะครับตอนเช้านะครับ ก็ไลฟ์สดในเรื่องของคดีระหว่างอาจารย์อ๊อดกับพี่หนุ่มกรรชัย นะครับโดยไม่เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของคดีนี้นะครับก็มีข้อความหมิ่นประมาท มีคำว่าอัปปีจันไรมีคำรุนแรง ที่ทำให้เรารู้สึกเสียหายนะครับอาจารย์อ๊อดก็เลยฟ้องเป็นคดีอาญานะครับ หมายเลขดำที่ 687/2566 ฟ้องเมื่อปี 66 นะครับแต่ก่อนที่อาจารย์น็อตจะฟ้องคดีนี้นะฮะอาจารย์น็อตก็ถูกทนายเดชาฟ้องมาก่อน นะครับ4คดีรวด นะครับก็จะประกอบไปด้วยคดีหมิ่นประมาท ก็คืออาจารย์น็อตเป็นจำเลยนะทนายเดชาฟ้องอาจารย์น็อตมา4คดี แกฟ้อง2คดีที่ศาลมีนบุรีนะครับแล้วก็ฟ้องอีก2คดีที่ศาลแขวงดอนเมือง นะฮะซึ่งอาจารย์น็อตณช่วงเวลานั้นเนี่ย อาจารย์น็อตก็กลัวเพราะว่า1เราจบเคมีเราไม่ได้จบกฎหมายเราก็ไม่รู้นะครับอาจารย์น็อตก็พยายามติดต่อนะครับช่วงนั้นก็ไม่รู้จะติดต่อใครมีเบอร์คุณศิระ ก็เลยโทรนะครับบอกว่าพี่ศิระช่วยเคลียร์ให้หน่อยผมอยากจะเคลียร์กับทนายเดชาปรากฏว่าคุณศิระก็เอาคลิปเสียงอาจารย์น็อตไปให้เพจอวตารปล่อยว่าจะมีคนมาขอเคลียร์ นะแล้วก็แกก็ไปไลฟ์สดไม่รู้เอ่ยถึงใครนะอาจจะไม่ได้หมายถึงอาจารย์น็อตก็บอกว่า ไออาจารย์คนนั้นเหรอที่อยู่แถวมอแถวแถวบางเขนน่ะป่านนี้ตีนไก่หน้าผากแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเราก็รู้สึกเจ็บช้ำอ่ะ ก็เลยตั้งใจสู้ คือแกก็ไลฟ์สดด่าทุกวันอ่ะนะฮะเราก็ตั้งใจสู้ จนในที่สุด4คดีนั้นเนี่ยเราชนะ แต่ตอนที่อาจารย์น็อตไปฟังคำพิพากษาเนี่ย เรามีอารมณ์อีกแบบหนึ่งอาจารย์น็อตเลยตั้งใจว่าอาจารย์น็อตอยากจะให้ทนายเดชาได้รับอารมณ์อย่างนั้นบ้างนี่ก็เป็นคดีที่1ที่เราฟ้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับซึ่ง อาจารย์น็อตไปที่ศาลตอนเช้านะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปที่ชั้น7นะครับที่ห้องพิจารณา711นะก็ให้ลูกศิษย์ขึ้นไป2คนเป็นสุภาพสตรีนะครับ เพราะว่าเรารู้แหละว่า1 50-50 เราไม่รู้จะชนะหรือเปล่า อันที่2เรากลัวใจเรา ก็คือว่าถ้าเราแพ้เราจะทำใจได้ไหม อันที่3เราสู้กับทนายเดชามาเยอะเรารู้สไตล์แกในเรื่องของการยียวนหรือว่าการยุให้เราโมโห นะฮะเพราะนั้นเลี่ยงเลยก็คือไม่ขึ้นไป นะครับหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษานะครับทางทีมงานก็รายงานมาตลอดเราก็เลย จะขึ้นไปแต่ว่าลูกศิษย์ก็บอกว่าอย่าเลยก็เลยตัดสินใจกลับมาที่มหาวิทยาลัยนะครับ จากศาลอาญามามหาวิทยาลัยก็แป๊บเดียวนะครับไม่ถึง30นาทีนะครับ ก็คดีนี้นะฮะศาลพิพากษาให้จำคุก1ปี รอลงอาญานะครับ แล้วก็จ่ายค่าปรับ 100,000 บาทอาจารย์อ๊อดฟ้องเฉพาะอาญาไม่ได้ฟ้อง เรื่องเรียกค่าเสียหายนะครับ ในส่วน เรื่องราวรายละเอียดนะครับที่อาจารย์อ๊อดโพสต์นะครับก็จะมีเรื่องของการร้องไห้อันนี้ก็ร้องไห้จริงนะครับก็คือลูกศิษย์รายงานมานะครับ ส่วนประเด็น ในเรื่องของการอุทธรณ์ นะฮะที่จำเลยเขาต้องอุทธรณ์อยู่แล้วก็คือทนายเดชาต้องอุทธรณ์ อาจารย์น็อตไม่รอให้จำเลยอุทธรณ์นะครับตอนนี้อาจารย์น็อตให้ลูกศิษย์นะที่ขึ้นไปเนี่ยทำเรื่องขอคัดคำพิพากษานะครับและอาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ก่อนเลยครับอาจารย์น็อตจะชิงอุทธรณ์ก่อน โจทก์และจำเลยสามารถอุทธรณ์ได้ทั้งคู่อาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ ในเรื่องขอให้ศาล พิจารณาในเรื่องของการรอลงอาญา นะครับด้วยจำเลยก็คือทนายเดชาเองเนี่ยมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีจบเนติบัณฑิตแล้วก็เป็นทนายระดับประเทศนะครับเพราะนั้นไม่มีเหตุอันให้รอลงอาญาอันนี้ประเด็นที่1ที่อาจารย์น็อตจะอุทธรณ์ ประเด็นที่2ก็คือจะคัด คำพิพากษาเพื่อไปใช้ ใน คดีมัญญาทนายนะครับ ก็คืออาจารย์น็อตได้ร้องเรียนมัญญาทนายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ทางสภาทนายความเนี่ยนัดไต่สวนครั้งแรกในวันที่ 30 มกราคม 2568 นะครับก็จะเอาคำพิพากษานี้ไปยื่นประกอบการพิจารณาของ คณะกรรมการมรรยาทนายด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่าแม้ไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าก็หมายถึงอาจารย์อ๊อดได้นะครับประเด็นก็มีแค่นี้ครับนะฮะ
ด้านทนายเดชาเองก็มีการให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีคำพิพากษาโดยถูกอาจารย์อ๊อดกล่าวหาว่าร้องไห้ในศาลและถูกใส่กุญแจมือไปไว้ที่ใต้ถุนศาลว่าไม่เป็นความจริงจะร้องไห้ทำไมไม่ได้ฆ่าใครสักหน่อยไม่มีการใส่กุญแจมือไม่มีการเข้าคุกอันนั้นเนี่ยบอกว่าอาจารย์อ๊อดเสริมให้ทนายเดชาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆแม้ว่าศาลเนี่ยจะรอลงอาญาก็ตามแต่ว่าทางอาจารย์อ๊อดค่ะก็ขอคัดค้านค่ะยื่นอุทธรณ์ขอให้ศาลไม่รอลงอาญาทนายเดชาค่ะ
ในส่วนของทนายเดชาก็จ่ายค่าปรับอะไรแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย เงินเยอะแยะไป
60,000 เอ้ยแสนนึงนะ
100,000
แสนหนึ่งเหรอ
100,000 จ่ายไปแล้ว
ตกลงแสนหรือ60,000ค่ะ
100,000
100,000เนาะคดีอะไรอะคะพี่เด
คดีหมิ่นประมาทธรรมดาหมิ่นประมาททั่วๆไปนี่แหละก็คุก1 ปีปรับ100,000รอการลงโทษ2 ปีเพราะเราไม่เคยทำผิดมาก่อน
อันนั้นเขาเขียน60,000
นะครับไม่มีอะไรก็หมิ่นประมาทธรรมดา
พี่เดชาตกลงปรับ100,000คือ60,000
ปรับ100,000คุก1 ปีรอลงอาญา2 ปี
ของพี่
ไม่มีการใส่กุญแจมือไม่มีการ
ไม่ได้ใส่กุญแจมือ
เข้าคุกอะไรต่างๆนะเขาเสริมให้เราเขาเสริมเพิ่ม
ปรับ แต่ว่าปรับเกิน
จะไปร้องไห้ทำไมไม่เสียใจอะไรนะไม่มีอะไร ก็ศาลพิพากษาก็รอการลงโทษก็จ่ายค่าปรับจะไปร้องทำไมล่ะ ร้องเพื่ออะไรอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเสียใจแล้วขนาดนั้นก็เราศาลจำคุกก็จำคุกไปคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คดีแบบฆ่าคนตายอะไรไปอย่างโดนประหารชีวิตที่ไหนล่ะ ไม่มีจะไปร้องทำไมอ่ะ ดูแล้วเหมือนคนร้องไห้ไหม ไม่มีหรอกบ้า จะไปร้องทำไมนะแค่นี้คดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดา เราเนี่ยสื่อมวลชนก็โดนฟ้องใครก็โดนฟ้องผมก็จัดรายการก็ธรรมดา วิพากษ์วิจารณ์เขาอะไรเกินเลยศาลตัดสินมา อะไรมันแรงไปเราก็ต้องปรับปรุงตัวไง ศาลก็ตัดสินมาเอาไปด่าเขาอัปรีจันไรมันแรงไปเราก็ต้องเบาลงหน่อยก็แค่นั้นแหละ
อ๋อเป็นคำพูด
ก็เราด่าเขาอัปรีจันไรแต่ว่าด่าว่าอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยอัปรีจันไรแต่ศาลบอกว่า อาจารย์คนหนึ่งก็คืออาจารย์ที่ทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยไงนี่ผมเอาเรื่องของหนุ่มกรรชัยมาพูดไง ครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีการดำเนินการอะไรกับ
ก็อะไรที่ เขาหมิ่นประมาทเราทำให้เราเสียหายอะไรเงี้ยเราก็ดำเนินคดีไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรคดีหมิ่นประมาทไม่มีอะไร โอ้ปล่อยเขาไปเถอะ ก็แล้วแต่อะไรมันเรามีลูกน้องดูแลอยู่แล้ว ดูแลก็โพสอะไรก็นะ ก็ปล่อยเข้าไป
เขาบอกว่าเขาจะไปยื่นแบบว่าเอาไปยื่นถอนตั๋วเลย
ไม่เป็นไรหรอกถอนตั๋วไปก็ทำอาชีพอื่นนี่ก็เป็นนักข่าวอะไรก็ได้เนี่ยเดี๋ยวไปสมัคร
จะมาทำเป็นนักข่าวหรอ
สมัครเป็นนักข่าวภาคสนามอะไรก็ได้พอมีตำแหน่งว่างไหมล่ะ นะไม่มีปัญหาหรอกมันคือจะถอนตั๋วอะไรก็ถอนไป
ยับเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นทนายก็เป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นอาจารย์ก็ได้ที่ปรึกษากฎหมายก็ได้เยอะแยะ จัดรายการก็ได้เยอะแยะมัน
ไม่ได้ซีเรียสว่าจะโดนถอนตั๋วโดนอะไรก็ไม่กลัว
ไม่ได้เสียอะไร ไม่มีไม่กลัวจะไปกลัวทำไมล่ะนะ
ทนายเดชา
ถอนไปยากก็ถอนไป
เรื่องมันถึงขั้นถอนตั๋วได้เลยเหรอ
ไม่ถึงหรอกก็เขาอยากถอนก็ให้เขาถอนไปสิ
แล้วกรณีแบบนี้เคยมีถึงขั้นถอนตั๋วทนายเคยไหมคะ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกไม่มีอย่างมากก็ว่ากล่าวตักเตือนอะไรกันนั่นเองไม่มีหรอกถอนตั๋วต้องโกงลูกความเอาเงินลูกความมาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพวกทุจริตอ่ะ ครับผมไม่ได้ทุจริตอะไรเนี่ย